มาเร็ว เร็ว กินข้าวไหมเร็วเร็ว เร็วเร็ว ยิ้มไหมเก่ง เอามือด้วยครับเอามือโอเค โอ้ยหิวหิวหิว หิวใจเย็นเดี๋ยวสำลัก เบาเบาเบา ไม่กินสลิง กินช้อน ถนัดช้อนมากกว่า อืมยืนนี้ มาเร็ว เร็วจีจีมาเนี่ย จีมาเนี่ยจีมาเนี่ยเก่งขอมือด้วยขอมือโอเค ไหวลองไหม ว้ายไอ้อ้วนไม่ชอบเหรอ อืม กินไหมอ่ะ เอาอร่อยจะตายอีเมลชอบมากเลยเนี่ย เอาแยะสะบัดแยะ มา เร็ว จี ขอมือด้วยขอมือด้วยโอเค เก่งนะเนี่ยแม่ตักให้ไม่เอา อิ่มยัง โอ้โห โอ้โห มันแชบ เอาแยะสะบัดแยะ เช็ดดิ โอเค อ่ะ สลิงไม่ต้องใช้ช้อนก็ได้ อิ่มยัง โอ้โหเก่งมากเลยนะเนี่ย สะบัดอยู่ลูกมันเปื้อน มันก็เลยเทอะไปหมดอ่ะ อืม อืม เช็ดปากหน่อย อืม เบาเบาค่อยๆกินไม่ต้องรีบ อืม สะบัดอีกแล้วลุยหา อืม อ้วนมันก็เลอะเทอะไปหมดอะลูกอืมเช็ดนิ้วกูอีกอืม
ไม่ใช่ว่า
พอยังอิ่มยัง อืม อืม ไม่สะบัดครับ มันเลอะไปหมดแล้วเนี่ยอืม
วีวีวี
เบาเบา ไม่ต้องรีบ ไม่ไม่
เออแล้ว
อืม อืม นี่เช็ดแม่อีก ไม่ต้องรีบจี อืม เช็ดแม่อีกเออดีไอ้ลูกเวน เอาเอาเอา
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> พอยัง
มึงว่ามึงหนักเท่าไหร่เนี่ย มึงหนักเท่าไหร่นะ
ตอนนี้
อืม
แปดสามเลย
โอ้โห
ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว
พอยัง
กูไม่ทาย
โอ้ยจะหมดแล้วเว้ย
กูเหลือเท่าไหร่ มึงว่ากูเหลือกี่โล
ไม่เอา อันพอแล้วนะสะบัดก็คือไม่กินแล้วนะพอ
เอ็ดเคมึงรู้ได้ไงวะ
อ้าว
มีคนบอกมึงเหรอ
ไม่มีเดา
ว่าหวยออกหกแปดแน่เลยว่ะเฮียต้องเดาถูกด้วย
มาแน่หกแปดแปดหกวันนี้เล่นละสองหมื่น
อือหือ
หนักเลย
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
เรียนลงเหรอมีน้ำหนัก เออ แป๊บนึง
หมดแล้วลูก เอาเอาเอาเร็วเร็ว ช้อนสุดท้ายแล้วนี่ ค่อยๆกินอย่ากลืนลงมาทีเดียวดิ ฮะ ไอซ์